ขอเชิญชมการถ่ายทอดงานประกาศผลรางวัลเกียรติยศ Nine Entertain Award 2023 หน้าม่านคุณภาพหลังม่านคุณธรรม 25 พฤษภาคม 2566 ถ่ายทอดจากศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย 21:30 น.เป็นต้นไป ช่อง 9 กด 30
นาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้
สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงมื้อดึกกับ Nine Entertain Night Live คืนนี้อยู่กับฝนนันทการนะคะตะกี้นี้เห็นไหมคะคุณผู้ชม เราต้องนับถอยหลังสู่วันที่ 25 พฤษภาคมแล้ว ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับงาน Nine Entertain Award 2023 ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าโอ้โห รางวัลแต่ละสาขาขับเคี่ยวสุดๆ หนึ่งในนั้นก็คือรางวัลนักแสดงชายแห่งปี คณะกรรมการถึงขั้นกุมขมับค่ะ เพราะว่าผลงานของแต่ละคนนะคะ สุดยอดทั้งนั้น วันนี้นะคะเราก็เลยไปสัมภาษณ์ของนักแสดง 2 ผู้เข้าชิง ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มธนภัทรแล้วก็ชายชาตโยดมมาให้ฟังกันด้วยค่ะ
โดยอาชีพแล้วโดย ทุกๆวันที่ทำอยู่คือ มันทำด้วยความภาคภูมิใจทำด้วยความรักและความศรัทธาจริงๆกับอาชีพการเป็นนักแสดงคือการได้ ถูกเสนอชื่อว่าเป็นนักแสดงแห่งปีก็คือแบบมันคือที่สุดแล้วล่ะ
นี่คือความรู้สึกจากใจของนักแสดงเจ้าบทบาทชายชาตโยดม หลังทราบว่าตนเองได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงชายแห่งปี บนเวที Nine Entertain Award 2023 ในฐานะนักแสดงชายเผยว่าไม่ว่าตนจะรับบทบาทใด ผลงานจะออกมาเป็นที่ชื่นชอบหรือไม่นั้น แต่ทุกครั้งที่ทำหน้าที่ทั้งใจและร่างกายตนมอบให้กับทุกตัวละครทั้งหมดค่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีไม่ดียังไงแต่ว่าในใจคือ ชายให้ทุกอย่างที่มีนักแสดงมันก็คือนักแสดงนะจะเป็นบทนำบทอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือทุกตัวละครมีความสำคัญแล้วการที่ได้รับพิจารณาในฐานะที่เป็นนักแสดงเนี่ยอันนั้นคือสิ่งที่แบบมันมีคุณค่ามากจริงเพราะว่าอาจจะไม่ได้มองแค่ว่าใครเป็นพระเอกนางเอกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันคือดูที่คุณค่าของงานที่เราทำ
อีกคนที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงชายแห่งปี ฟิล์มธนภัทรเผย แค่รู้ว่ามีชื่อเข้าชิงก็มีกำลังใจในการทำงานต่อไปแล้วล่ะค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้ผมมีกำลังใจในการที่จะตั้งใจทำงาน แล้วก็ผลิตผลงานดีๆออกมาต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดีใจมากที่ได้ เข้าชิงรางวัลนี้
สำหรับอีก 3 รายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลนักแสดงชายแห่งปี ได้แก่มาริโอ เมาเลอร์ เข้มหัสวี และนิวชัยพลค่ะ นักแสดงมากฝีมือคนไหนจะคว้ารางวัลนักแสดงชายแห่งปีคนล่าสุด ในงานประกาศรางวัลเกียรติยศ Nine Entertain Award 2023 ลุ้นพร้อมกัน 25 พฤษภาคมนี้ ถ่ายทอดจากหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย 3 ทุ่มครึ่งช่อง 9 กด 30 ค่ะ
ตื่นเต้นสุดๆค่ะยังไงก็อย่าลืมลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้เหล่าคนบันเทิงได้นะคะแต่บอกเลยนะว่าวันนี้อสมทของเราแทบแตกค่ะเพราะเรามีการแจกบัตรเข้าชมงาน Nine Entertain Award 2023 อ่ะบรรยากาศเป็นยังไงให้ภาพเล่าเรื่องละกัน
หมดเกลี้ยงภายในพริบตาก็ว่าได้ค่ะ กิจกรรมแจกบัตร 500 ใบให้แฟนรายการ Nine Entertain เมื่อช่วงบ่าย 3 โมงที่ผ่านมา เพื่อเข้าร่วมงาน Nine Entertain Award 2023 ซึ่งก็มีทั้งแฟนๆชาวไทยและชาวจีน ที่บางคนมาปักหลักรอต่อคิวตั้งแต่ 2 ทุ่มเมื่อวานนี้ ซึ่งทุกคนบอกว่าคุ้มค่าเหนื่อยที่จะได้เห็นศิลปินในดวงใจ ตัวเป็นๆวันงานค่ะ
มีคนมาอัปเดตว่าตอนนี้คิวเท่านี้แล้วนะอะไรเงี้ยค่ะเราก็รีบออกจากบ้านเลยแอบไปบนนิดนึง แต่บอกไม่ได้ค่ะว่าบนอะไร <laughs> ก็ตื่นเต้นอยากจะลองไปดูสักครั้งหนึ่ง
ดูจากทีวีมาทุกปีก็เลยอยากมาจริงๆแล้วก็คือแบบ มัน
มาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ อยู่กาญจนบุรีค่ะ
มาจากสุพรรณค่ะ
นี่ก็คือนั่งรถมาเพื่อปั่นเลย
ใช่
แล้ว หนูมาจากกรุงเทพ
แล้วงานฟรีด้วยแล้วคือคุ้มค่ากับการมารอมากค่ะ
ส่วนแฟนๆที่พลาดบัตรไปก็รอชมการถ่ายทอดงานประกาศรางวัล Nine Entertain Award ได้ ทางช่อง 9 กด 30 ตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะจ๊ะ
นับถือใจนะคะแฟนรายการมากๆเลยบางคนมารอตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มาทางทั่วประเทศด้วยนะคะก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รักเราเสมอมานะคะแต่ขอย้ำนิดนึงนะว่าเราแจกบัตรฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะไม่สามารถที่จะไปขายได้ถ้าขายเนี่ยผิดทางอาญานะคุณผู้ชมใครที่ได้บัตรไปมาเจอกันวันที่ 25 นี้นะคะที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะส่วนตอนนี้ไปต่อที่เรื่องดราม่าในครอบครัวของพี่หนุ่มศรรามค่ะก็มีดราม่าออกมาให้เราได้อัปเดตกันเป็นระลอกระลอกดูเหมือนจะยืดเยื้อไม่จบไม่สิ้นแต่พี่หนุ่มบอกนะคะถึงแม้ว่าจะมีดราม่าแต่ว่าหน้าที่คุณพ่อเนี่ยก็ไม่เคยขาดตกบกพร่องค่ะ
ปัญหายังคงคาราคาซังไม่เลิกค่ะ หลังกุ้งพลอยกนิษฐริน อดีตภรรยาหนุ่มศรรามออกมาแฉว่า พระเอกที่หลายคนยังรักไม่แมนพอ กีดกันทุกทางไม่ให้เจอลูกสาวน้องวีจิ พร้อมออกปากอยากให้ไปเคลียร์กันที่ศาล ก่อนดราม่าใต้ชายคาดังกล่าวจะทำให้ชาวเน็ตวิจารณ์กันสนุกปาก กระทั่งหนุ่มศรรามออกมายอมรับว่าหวั่นดราม่าจะกระทบลูกสาววัย4 ขวบ พร้อมย้ำที่ผ่านมาตนทำหน้าที่คุณพ่อได้ดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ
ผมไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวที่ถูกให้มาแค่นั้นนะครับ แล้วก็ต้องเรียนตามตรงว่าวีจิเริ่มโตแล้วครับ ปีนี้4 ขวบละขึ้นอนุบาล2ละผมคงต้องขออนุญาตพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับ เพราะว่าอยากจะให้น้องเสพในสิ่งที่ดี ผมกังวลอยู่แล้วผมเป็นพ่อครับ ผมถึงต้องขออนุญาตพี่ๆว่า ให้เขาได้ดูในสิ่งที่เขาควรจะดูดีกว่า ผมว่าความจริงก็เป็นความจริงครับ แล้วก็สิ่งที่มันเป็นตัวผมอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่มันเป็น realistic อยู่แล้วเป็นความเป็นจริงอยู่แล้วในชีวิตอ่ะ อินสตาแกรมลงไปหน้าตาก็ไม่ได้แต่งหรอกบางทีมาส่งลูกหรือทำอะไรก็เห็นอยู่แล้วว่าอยู่กินกันยังไงทานข้าวยังไงอะไรยังไงพยายามอธิบายในส่วนที่เขาจะต้องถามเรามากกว่าครับ ว่ามันจะเป็นในแง่ไหนครับเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของคุณพ่อที่จะต้องไปพูดถึงคุณแม่ที่ไม่ดีให้ลูกฟังอยู่แล้วผมไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับคือเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สามารถที่จะพูดคุยกันส่วนตัวอยู่แล้วครับไม่ต้องให้ออกไปทางสื่อหรือวันหนึ่งวีจิจะต้องมารับรู้อะไรที่มัน ไม่ควรจะต้องรู้ครับ
นอกจากพัฒนาการความเก่งของน้องวีจิที่คุณพ่อหนุ่มศรรามพร้อมผลักดันเต็มที่ ช่วงนี้ที่เห็นเจ้าตัวใบหน้าดูสดใสเด็กลงขัดกับวัย 49 ปี หนุ่มศรรามก็เผยว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ร่วมกับน้องๆทางค่าย RS และแกรมมี่ในช่วงปลายปีนี้นั่นเองค่ะ
เวลาที่เราเห็นดราม่าแต่ละครั้งนะคะ ก็เอาใจช่วยค่ะ ขอให้เคลียร์กันได้อย่างลงตัวนะคะ คราวนี้มาที่โบกี้ไลออนก็ต้องเคลียร์เหมือนกัน เอ๊ะซุกสามีซุกลูกไว้หรือเปล่า เพราะว่าเธอบอกว่ามีลูกแล้ว อะไรยังไงคะ
อุ๊ย ยังไม่มีสามียังไม่แต่งงานแต่ไงนักร้องสาวเสียงดีโบกี้ไลออนถึงมีลูกแล้วล่ะเนี่ย ซึ่งเจ้าตัวก็มาเฉลยว่าได้ตัดสินใจรับลูกสาวของเพื่อนสนิทวัย 10 ขวบมาเป็นลูกบุญธรรมค่ะ โดยสาวโบกี้รับหน้าที่ส่งเสียค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา และค่าใช้จ่ายจำเป็นอื่นๆไปตลอดชีวิต เพราะนอกจากจะเป็นการหยิบยื่นโอกาสให้เด็ก ยังช่วยเติมพลังในการใช้ชีวิตในแต่ละวันของตัวเองด้วยละค่ะ
เป็นพี่ที่สนิทเนาะแล้วก็พี่คนนี้ก็เหมือนเรียกได้ว่าเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันเลยลูกของพี่เขาชื่อน้องทับทิมเขาก็กำลังศึกษาอยู่อะไรเงี้ยก็คุยกันแล้วก็รู้สึกว่า เราอยาก เป็นแม่บุญธรรมเขาอยากช่วยสนับสนุนในความฝันของเขาหลายๆอย่างให้เขามี ความฝันที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นจากเมื่อก่อนเราอาจจะไม่เคยได้โดนเติมเต็มจากสิ่งนี้ตั้งแต่เด็กค่ะเราก็เลยรู้สึกว่า อยากให้เขามีกำลังหลายๆอย่างในการเรียนรู้ได้เต็มที่แล้วเราก็จะคอย support จริงๆอยากมีลูกด้วยค่ะตอนนี้ชีวิตมัน แค่ดูแลตัวเอง ก็คงทำได้มากพอแล้วมั้งค่ะ ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวหรือดูแลบุคคลที่ยังอยู่ที่บ้านหรืออะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าทำได้ดีมากพอแล้วรวมถึงรู้สึกอยากมี แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตต่อไป
ซึ่งเร็วๆนี้สาวโบกี้ก็เตรียมจะเดินทางไปทำเอกสารยินยอมการรับบุตรบุญธรรมเพื่อให้ทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
ก็เป็นการให้โอกาสนะน้องคนหนึ่งด้วยนะคะ ความคิดของโบกี้คือดีมากๆเลย และโบกี้เนี่ยก็คือ confirm มาร่วมงาน Nine Entertain Award ของเราด้วยนะคะ รอดูความสวยความจึ้งของน้องได้เลย รับรองว่าจัดเต็มอย่างแน่นอนค่ะคราวนี้ไปต่อที่อาไทกลมกิ๊กค่ะ เข้าวงการมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ มีทั้งผลงานหนังผลงานละครเยอะแยะมากมาย ตอนนี้โตเป็นหนุ่มละ ก็รู้จักที่จะวางแผนการใช้ชีวิต วางแผนการใช้เงิน แล้วก็ไม่ลืมที่จะกตัญญูต่อผู้มีพระคุณด้วยค่ะ
เพิ่งจะควักกระเป๋าหลัก 10 ล้านบาท ซื้อบ้านหลังใหญ่ไม่ทันไร ล่าสุดหนุ่มอารมณ์ดีอาไทสุภทัศน์หรืออาไทกลมกิ๊กก็ขอนำเงินที่ตั้งใจเก็บหอมรอมริบถอยรถหรูป้ายแดงเป็นของขวัญให้ตัวเองอีกชิ้น โดยยอมรับว่านอกจากความสามารถที่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อาไทมีอย่างทุกวันนี้ ในมุมของเบื้องหลังก็มีผู้ใหญ่ในวงการเป็นผู้ผลักดันอย่างต่อเนื่องอีกด้วยค่ะ
ลุงโย่งเชิญยิ้มครับ พี่นุ้ยเชิญยิ้มอย่างเงี้ย ลุงโป้งเหน่ง ลุงจตุรงค์ ลุงกิ๊ก ลุงติ๊ก ทุกคนให้โอกาสเราหมดอะไรเงี้ยครับเขาเอ็นดูเราเพราะเขาอาจจะเห็นเรามาตั้งแต่เด็กน้อยมั้งครับเขาจะเห็นผมตั้งแต่ยังไม่เข้าทีวีด้วยซ้ำเขาเห็นผมตั้งแต่เป็นศรีธนญชัยเชิญยิ้มตั้งแต่3 ขวบครึ่งอะไรเงี้ยฮะ เขาก็เลยแบบ คงจะเอ็นดูแหละครับเหมือนเป็นลูกเป็นหลานเขาคนหนึ่งเขาสอนการใช้ชีวิตด้วยครับ การใช้ชีวิต mindset การเล่นมุกอะไรเงี้ยครับเอ้ยเราเล่นแบบนี้ดีแล้วนะ อย่าไปก้าวร้าวนะ
ซึ่งการทำงานของหนุ่มอาไทตอนนี้มีทั้งงานแสดงหลายรูปแบบติดต่อมาอยู่เรื่อยๆ เจ้าตัวบอกว่าทุกงานตั้งใจถ่ายทอดฝีมืออย่างเต็มที่ เพื่อให้คุ้มค่ากับความไว้ใจที่ทุกคนมอบให้ค่ะ
คราวนี้นะคะเราขอเอาใจคอซีรีส์กำลังภายในกันหน่อยค่ะ อุ้ยเสี่ยวป้อค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาสร้างจากวรรณกรรมอันลือลั่นของกิมยงนะคะแล้วก็ยังได้2ซุปตาฮ่องกงหลิวเต๋อหัวกับเหลียงเฉาเหวยมาประชันบทบาทกันด้วยติดตามเรื่องราวการชิงไหวชิงพริบสุดเข้มข้นได้ในอุ้ยเสี่ยวป้อทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นทางช่อง 9 กด 30 นะจ๊ะโอ้สนุกมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะคราวนี้ค่ะ Exclusive ส่งตรงมาจากเทศกาลหนังเมืองคานเพราะว่าทีมข่าวของเราไปปักหลักรายงานจากที่นั่นมาเลยนะคะเขาบอกมานะคะว่าปีนี้ซุปตามาร่วมงานเพื่อให้เกียรติบุคลากรในอุตสาหกรรมหนังกันเยอะมากๆเรียกได้ว่าเยอะกว่าทุกปีเลยค่ะ
ไอดอลเคป๊อปเจนนี่แบล็คพิงค์สวยเจิดในชุดราตรีของชาแนลเพื่อมาเฉิดฉายที่เทศกาลหนังเมืองคานส์เป็นครั้งแรกค่ะ โดยครั้งนี้เจนนี่ไม่ได้มาในฐานะนักร้อง แต่มาในฐานะหนึ่งในนักแสดงนำของซีรีส์เรื่อง The Idol ผลงานการสร้างสรรค์ของนักร้องหนุ่ม The Weeknd และผู้สร้างซีรีส์ดังแซมเลวินสันนั่นเองค่ะ แน่นอนว่านักแสดงที่เป็นดาวเด่นของงานก็หนีไม่พ้นลิลลี่โรสเดปลูกสาวของป๋าจอห์นนี่เดปที่ถือเป็นตัวเดินเรื่องของซีรีส์กับเรื่องราวของไอดอลสาวคนดังที่มีปัญหาชีวิต สติแตกจนต้องยกเลิกการทัวร์คอนเสิร์ตรอบสุดท้าย จนเธอหันไปพึ่งไลฟ์โค้ชแถวหน้าจนเกิดเป็นความสัมพันธ์อันซับซ้อนค่ะ นี่ถือเป็นครั้งแรกของคานส์นะคะที่มีการเปิดตัวซีรีส์ในเทศกาลนอกสายการประกวด ก่อนจะลงระบบ HBO ในวันที่ 4 มิถุนายนนี้ค่ะ แค่เปิดตัวมา 2 ตอนก็สร้างเสียงฮือฮาเพราะอุดมไปด้วยฉากช็อกๆ เนื่องจากตัวผู้สร้างอยากสะท้อนมุมมืดของวงการเพลง ให้ผู้ชมได้เห็นนั่นเองค่ะ ส่วนสีสันของหนังไทยในเทศกาลหนังเมืองคานส์หลังกระทรวงวัฒนธรรมมุ่งปักหมุดซอฟต์พาวเวอร์ด้วยการเปิด Thailand Pavilion เพื่อประชาสัมพันธ์อุตสาหกรรมหนังไทยในภาพรวมแล้ว ยังช่วยส่งเสริมและเพิ่มโอกาสให้นักลงทุนต่างชาติ มาเจรจาร่วมทุนและสนับสนุนหนังไทยในรูปแบบต่างๆด้วย ตลาดหนังไทยในคานส์ก็คึกคักมากเป็นพิเศษค่ะ เพราะค่ายหนังกว่า 10 บริษัทอาทิสหมงคลฟิล์ม GDH 559 Hello Production กันตนา Motion Pictures M Pictures Right Beyond และอีกมากมาย ต่างก็หอบหิ้วหนังไทยมาอวดสู่สายตาชาวโลก ค่ายหนังเก่าแก่ของไทยอย่างค่ายใบโพสหมงคลฟิล์ม บุกเมืองคานส์มาสม่ำเสมอทายาทของแม่ทัพหนังไทยเสี่ยเจียงสมศักดิ์เตชะรัตนประเสริฐ อย่างสามสาวเอโออุยก็ไม่พลาดมาเปิดบูธโดยนำหนังขุนพันสามมหาลัยสยองขวัญภาค 3 รวมถึงโปรเจกต์เริ่มต้นที่ยังไม่มีขายในไทย แต่ก็ขายได้แล้วทางฝั่ง Southeast Asia ก่อนจะเปิดเผยอีกด้วยว่าโรคระบาดโควิด -19 ทำให้ต้องปรับตัวเยอะ ซื้อขายทางออนไลน์มากขึ้นค่ะ
จริงๆตั้งแต่โควิดมาเราก็เรียนรู้การที่จะเริ่มคุยกันทางออนไลน์เนาะแล้วก็ความที่เป็นลูกค้าเก่ากันมาใครคือเมื่อไหร่เรามีโปรเจกต์พร้อมเราก็เริ่มทยอยเสนอไปที่ลูกค้าการมา market ก็เหมือนมาแนะนำตัวกับลูกค้าใหม่ๆอะค่ะแล้วก็ลูกค้าที่เขามาที่ market แล้วก็ได้เห็น อัปเดตของ Product ของเรามากขึ้นตลาดเอเชียกับหนังไทยอะค่อนข้างดีอยู่แล้วก็คือลูกค้าสนใจค่อนข้างเยอะ จริงๆเราก็รอให้ตลาดโรงของทุกประเทศค่อยๆกลับมาเหมือนกับที่เมืองไทยที่กำลังทยอยกลับมา ซึ่งถ้ากลับมาดีขึ้นเรื่อยๆเราว่าตลาดโรงก็จะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม
ค่าย GDH 559 ก็นำหนังบ้านเช่าบูชายัญและอีกมากมาย โดย 2 ผู้บริหารเก้งจิระ และวันวันฤดีก็มองว่าจริง ๆ ศักยภาพคนไทยมีมากกว่าแค่จะมาเปิดเพียงแค่ market อยากให้หนังไทยได้มีโอกาสในการเข้าร่วมฉายในเทศกาลอีกด้วยค่ะ
ปีนี้ก็เหมือนจะคึกคักขึ้นจากการที่ ลูกค้าจีนเองเริ่มกลับมาจากการที่เขาสามารถออกนอกประเทศได้แล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มมีตลาดกลับมาคล้ายๆก่อนช่วงโควิดคือช่วงโควิดตลาดจะต่างประเทศจะเปลี่ยนไปผันผวนอยู่สักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ทีมน้องๆก็จะบอกว่าจะเป็นในส่วนของ แบบ festival แบบศิลปะคนดูคนทำหนังผู้กำกับ filmmaker ได้มารวมตัวกันหรือกระทั่งฟากของ market หรือการค้าขายได้มารวมตัวกันเรารู้สึกว่าเป็นพื้นที่ของนานาชาติจริงๆอ่ะแล้วก็ มันบรรยากาศมันมีทุกอย่าง คือมีทั้งคอหนัง filmmaker ความรู้สึกของหนังแบบเทศกาลแบบหนังทางเลือกหนังที่ไม่ใช่mainstream ฮอลลีวูดอะไรเงี้ยแล้วก็เต็มไปด้วย business ด้วย
ผมเคยมีความรู้สึกว่าโอ้หนังไทยเนี่ยมันจะ มันจะ คนประเทศอื่นมันจะดูยากอะเพราะมันมีอุปสรรคด้านภาษา พออย่างมาที่เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามัน ไม่ใช่ปัญหาเลยนะ
ขณะที่ Hello Production ผู้บริหารอย่างเจี๊ยบนภิสริน ก็นำซีรีส์ชายรักชายฤดูหลงป่ามาตีตลาดคานส์โดยสอดแทรก location สวยงามของไทยใส่ไปในซีรีส์เพื่อหวังต่อยอดให้ต่างชาติได้เห็นมุมมอง location ใหม่ๆในเมืองไทยนั่นเองค่ะ
จริงๆหนังมันตอนนี้พี่ถ่ายเสร็จปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ feedback ที่งานนี้ดีนะคะเขาก็ เฮ้ยมันมีอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยเพราะปกติอะเวลา คนต่างชาติที่เคยไปถ่ายที่ประเทศไทย มันก็จะมีแบบ ภูเก็ตมีเชียงใหม่มี ที่เราเคยเห็น ในประเทศไทยตาม ปกติที่เคยเห็นแต่ตรงเนี้ยมันมี location ใหม่ ไม่ใช่แบบว่า เราเอา ผู้ชายสองคนมาเล่นซีรีส์แล้วดูกันไม่ใช่ จริงๆ เรื่องนี้ตัวพระเอกนางเอกคือธรรมชาติของประเทศไทย
เทศกาลหนังเมืองคานส์นะคะจะมีไปจนถึงวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ค่ะ
ตลาดหนังไทยที่นั่นก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีเป็นกำลังใจให้สำหรับคนทำงานในอุตสาหกรรมหนังไทยนะคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ 11 โมงช่อง 9 กด 30 กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกัน คืนนี้ฝนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ